สวัสดีค่ะ วันนี้นิชาจะพามาชม และสักการะองค์หลวงพ่อทันใจนะคะ องค์หลวงพ่อทันใจเป็นพระพุทธรูปที่มีขนาดใหญ่มากๆนะคะ ตั้งที่วัดวารีศิลารามนะคะ นะคะ องค์หลวงพ่อทันใจเป็นองค์หลวงพ่อที่มีขนาดใหญ่ตั้งตระหง่านอยู่ข้างริมน้ำอ่างเก็บน้ำวังหินนะคะอำเภอวังหินจังหวัดศรีสะเกษนะคะ ตั้งตระหง่านหันหน้ามาทาง น้ำนะคะ ซึ่งเป็นห้วยอ่างวังหินนะคะ องค์หลวงพ่อทันใจมีขนาดใหญ่มากๆนะคะ เป็นที่เคารพสักการะบูชาของชาวบ้านที่อยู่บริเวณแถบนั้นนะคะ นิชาก็ได้พาทุกๆท่านมาสักการะองค์หลวงพ่อทันใจนะคะ ตอนนี้คือตอนเย็นๆนะคะ แสงตกกระทบองค์ท่านงดงามยิ่งนักนะคะ นิชาก็อยากจะให้ทุกๆท่านได้มาสักการะองค์หลวงพ่อทันใจด้วยกันนะคะ ใครที่ผ่านไปผ่านมานะคะ แวะมาวัดวารีศิลารามนะคะ วัดวารีศิลารามนะคะ มีองค์หลวงพ่อทันใจที่มีขนาดใหญ่นะคะ ตั้งตระหง่านสวยงามมากๆนะคะ อยู่ที่นี่แวะมาสักการะบูชาท่านนะคะ นี่ค่ะ องค์ท่านตั้งอยู่ริมน้ำนะคะ บรรยากาศค่อนข้างดีมากๆเลยนะคะ นี่ค่ะ มองออกไปก็จะเห็นฝั่งห้วยอ่างเก็บน้ำวังหินนะคะ เห็นธรรมชาติที่ลายล้อมนะคะ มานะคะ แวะมาชมหลวงพ่อทันใจแล้วก็มาสักการะบูชาเพื่อขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์จากท่านนะคะ นี่ค่ะ เป็นตอนเย็นๆนะคะ ที่นิชามาแดดตกกระทบองค์หลวงพ่อทำให้องค์หลวงพ่อมีความงดงามมากๆนะคะ นี่นะคะ นิชาถ่ายจากมุมที่ค่อนข้างไกลนิดนึงนะคะ แต่ว่าเห็นองค์ท่านชัดเจนมากๆเลยนะคะ อยากให้ทุกๆท่านมาสักการะนะคะ นี่ค่ะ ที่นี่วัดวารีศิลารามเป็นวัดที่มี ความงดงามทางการ ก่อสร้างศาสนสถานที่ค่อนข้างงดงามไม่ว่าจะเป็น โบสถ์นะคะ กำแพงผนังโบสถ์และก็หลวงพ่อทันใจนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์หลายอย่างที่อยู่ที่วัดวารีศิลารามนะคะ เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ และก็ทำให้ชาวบ้านแถบนี้นะคะ มาทำบุญนะคะ แล้วก็มาสักการะนะคะ นี่ค่ะ มาทำศาสนกิจต่างๆมากมายนะคะ นิชาก็เอาความงดงามนะคะ ของวัดวารีศิลารามนะคะ แล้วก็องค์หลวงพ่อทันใจแล้วก็โบสถ์มาให้เพื่อนๆทุกๆท่านได้ชมนะคะดูนะคะ ตอนเย็นๆยามเย็นนะคะ บรรยากาศดีๆนะคะ เราก็มาที่นี่นะคะ ใครผ่านไปผ่านมาก็อย่าลืมแวะนะคะ วัดวารีศิลาราม วัดนี้เป็นวัดที่อยู่ข้างริม น้ำนะคะ วัดวารีศิลารามอยู่ข้างริมน้ำตั้งอยู่ในมุมที่ใกล้ๆป่านะคะ แล้วก็ปลูกต้นไม้ทำให้ร่มรื่นนะคะ เป็นธรรมชาติมากๆนะคะ มีเสียงนกเสียงกานะคะ สงบ ทำให้จิตใจเราค่อนข้างที่จะสงบนะคะ แล้วยิ่งถ้าได้มา สักการะหลวงพ่อทันใจนะคะ ก็จะยิ่งรู้สึกว่า เรามีความสุขสงบในจิตใจนะคะ มุมนี้เป็นมุมที่ค่อนข้างเย็นนะคะ เพราะว่ามองไปก็จะเห็นอ่างเก็บน้ำวังหินด้วยนะคะ เหมือนมาที่เดียวแล้วก็ได้หลายสิ่งไปพร้อมๆกันนะคะ มาที่วัดวารีศิลารามนะคะ มาเคารพสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นี่นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นี่นะคะก่อสร้างได้อย่างงดงามมากๆนะคะ หลวงพ่อทันใจเป็นที่สักการะบูชาของใครที่ผ่านไปผ่านมา และชาวอำเภอวังหินมากๆเลย นี่นะคะนิชาก็ได้พาทุกๆท่านนะคะ มาเคารพท่านนะคะ นี่นะคะ เดินทางมากราบไหว้มาสักการะบูชาท่านนะคะ ผ่านไปผ่านมาอย่าลืมแวะมานะคะ บรรยากาศดีมากเลยนะคะ เดินเข้ามาก็จะพบต้นไม้ที่ร่มรื่นนะคะ เข้ามาทางวัดนะคะ เสร็จแล้วก็เดินมาที่องค์หลวงพ่อทันใจนะคะ หลวงพ่อทันใจก็จะอยู่ริมน้ำนะคะ เป็นติดแม่น้ำติดห้วยอ่างเก็บน้ำวังหินนะคะ นี่ค่ะ ดูแล้วงดงามมากๆนะคะ มาตอนเย็นๆนะคะ มาตอนเย็นๆก็จะเห็นความงดงาม ซึ่งมีแสงแดดตกกระทบนะคะ มีความงดงามแล้วก็สวยงามมากๆนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์หลายอย่างที่นี่นะคะ มีการก่อสร้างที่ค่อนข้างที่จะวิจิตรสวยงามนะคะ ศิลปกรรมต่างๆนะคะทำได้อย่างงดงามแล้วก็ยอดเยี่ยมมากนะคะ นิชาก็อยากจะเอามาเผยแผ่แล้วก็เอามาให้ทุกท่านได้ชมนะคะ นี่เป็นบรรยากาศนะคะ บรรยากาศที่สวยงามนะคะ มองไปก็จะเห็นห้วยอ่างเก็บน้ำนะคะ ที่อยู่ริมน้ำนะคะ เห็นไหมคะ นี่ค่ะ งดงามยิ่งนักนะคะ อยากจะให้เพื่อนๆแล้วก็ทุกๆท่านนะคะ ได้มาเห็นด้วยกันกับนิชานะคะ มาสักการะบูชาองค์หลวงพ่อทันใจนะคะ ที่วัดวารีศิลารามนะคะ